โอ้โห เห็ดสองดอกนี้ใหญ่มาก คือแบบมองมาไกลมันเป็นสายพันธุ์เห็ดดำอะพี่น้องค่ะ วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้ะ ไปค่ะพี่น้องค่ะ ไปเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง ไป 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 ไปเลาะป่าหาเก็บเห็ดกันค่ะพี่น้อง ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ดอกหนึ่งทุกคน ตัดขาทีหลังค่ะ เจอแล้วค่ะทุกคน ดอกหนึ่ง งามตัวนี้ เมื่อกี้มาเจอเพื่อนๆคนไทยอีกแล้ว ปัดโธ่ ดอกนี้คืองามแท้ นี่เก็บเลยค่ะ อุ้ย ขาปักใหญ่ พี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยววราพรตัดขาทีหลัง ไป หาต่อค่ะ โน้นดอกหนึ่งพี่น้องขา เกือบมันยางผ่าน มันอยู่ใต้พุ่ม ปะ เอาตะกร้าวางไว้ก่อน อุ้ย นี่ค่ะ เห็ดดอกหนึ่งนะคะ ไปต่อค่ะ เดี๋ยวตัดขาทีหลัง โอ้ cèpes ดอกใหญ่ค่ะทุกคน นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ได้อยู่จ้ะ ไป เดี๋ยวตัดขาให้ทุกคนดู ดอกขนาดนี้ก็โอเคนะ แล้วยังแข็งอยู่ค่ะทุกคน แข็งอยู่จ้ะ นี่ค่ะ โอเค ไปต่อค่ะ อ้าว นี่เป็น cèpes ดอกเล็กพี่น้อง เฮ้ย แต่อีต้นแท้ค่ะ ไป โอ้ย ดอกหนึ่งค่ะทุกคน บานแล้วค่ะ ไม่รู้ <coughs> คนเขาไม่เอาหรือเขาไม่เห็นนะทุกคน อ่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวตัดขาให้ดูเนาะ มาอาทิตย์นี้เห็ดหายากมากค่ะพี่น้องค่ะ คือแบบคนเยอะ เดินไปไหนก็เจอแต่เพื่อนๆคนไทยหลายกลุ่มแล้ววันนี้ <laughs> ไป ยังดีอยู่เลยค่ะ ไปต่อค่ะ มีดอกหนึ่งหมู่มันนอนแองแลงอยู่พี่น้อง อยู่ตรงโน้น เดี๋ยวเข้าไปดูค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ มันนอนเองแรง วราพรเห็น นั่น หมู่มันดอกหนึ่ง เดี๋ยวเอาดอกนั้นค่ะ เดี๋ยว นี่ ถ้าเจอสองดอกอย่างนี้ก็ดีเนาะ นี่ค่ะ แต่อันนี้มันแบบนอนเลย <laughs> น้องโดนน้องแมงกินนะคะ อ๋อ เดี๋ยวทำความสะอาดมันนะทุกคน ดูสินี่ แมงอันนี้กินไปแล้ว โอ้ วราพรเหลียวไปเห็นอีกดอกหนึ่งอยู่ตรงโน้นพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเอาดอกนั้นงาม เดี๋ยวนะ ยังแน่นอยู่แต่แมงกุดจี่กินมันทุกคน วราพรเว้าค่อยต้องขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบ่ได้ใส่ไมโครโฟนเลย โอ้โห แข็งปึกเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ไป เดี๋ยวไปเอาดอกนั้น ดอกนั้นท่าทางจะงาม เดี๋ยวนะ <coughs> เดี๋ยวไปเห็นอยู่แม่ อยู่ตรงโน้นนะทุกคน เดี๋ยวไปค่ะ นะคะพี่น้องค่ะ โอ้ย มันสวย แมงกุดจี่กินมันอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย สั่งได้บ่านี่ เนี่ย เนี่ย โอ้ ป๊าด เห็ดดอกงามแมงกุดจี่ฟุ้ยหมดเลยทุกคน เอาได้แต่หัวมันจ้ะพี่น้อง ไป อ๋อ เดี๋ยวมาเห็นแบบงามงามเลย เนี่ย ขึ้นมาเนี่ย ไป ส่วนนี้เป็นเห็ดผึ้งแม่มดค่ะทุกคน นี่ค่ะ วราพรเห็น cèpes อีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง อยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้น คนเดินผ่านมันแน่เลย ไป อ้อมไปเอาค่ะพี่น้อง สรุปนี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่เห็นอีกแล้วดอกหนึ่งค่ะทุกคน งาม กินก็มีสองดอก แต่ก็ฮอยคนย่างผ่านไปนี่แหละ นี่ นั่น ดอกนี้ก็งาม โถ่เอ้ย เขาเหลือไว้ให้เราค่ะทุกคน นี่ มันก็งามปานนี้ตัวพี่น้อง นี่จ้ะ เพิ่นเหลือไว้ให้เฮาอยู่พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวตัดขาค่ะ มีหมู่มันอีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ล้มไปแงงแล้ว คือแบบมันแก่แล้วอะทุกคน นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย เห็ดมา ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ค่ะ เขาเจ้าเหลือไว้ให้เฮาดอก ดอกบ่งาม นี่ค่ะดอกหนึ่งทุกคน นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตัดขาทีหลังค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบเดินผ่านทุกคน อุ้ย เนี่ย นี่ค่ะ ดอกงามพี่น้อง ไป ข้างหน้าค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง เนี่ย โดนแสง โดนแสงเลยไม่เห็นค่ะ นี่ค่ะ ไป ตัดขาทีหลังค่ะ เหมือน Waraporn ได้ยินเสียงคน <laughs> เลยยืนฟังเสียง พอเหลียวไปเห็นเห็ดสองดอก นั่นดอกหนึ่ง พุ้นดอกหนึ่ง โอ้ สุดยอด แต่ก็มีคนเดินผ่านไปแล้วนะ เพราะว่าฮอยเตะเห็ดไว้แล้วพี่น้อง ไปเอาค่ะ โชคเป็นของเรา <laughs> นี่ค่ะทุกคน งามปะ นี่ค่ะ ใส่กะต่าตัดขาทีหลังเนาะ เนี่ย โชคดีเป็นของเฮาตัว นี่ค่ะ ค่ะ ไป โอ้ อ๋อ นั่นดอกหนึ่งอยู่ใต้ใบไม้พี่น้อง ผู้ใดเห็น โถ เอ้า อุ้ย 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 นี่แม่ ผู้ใดสิมาเห็นมันนี่ นี่พี่น้อง นี่ นี่สิ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ พ้ออีกแล้วดอกหนึ่ง หมู่มันพี่น้อง นี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะดอกหนึ่ง จะไปไหน ตรงนี้ได้หลายดอกแล้วนะทุกคน นี่ค่ะ นี่ ปะ ใส่ตะกร้า มัน cèpes ดอกนี้งาม อยู่กลางทางแหละ คอย ขอแคปชั่นภาพก่อนเด้อ เก็บขาก่อนค่ะ มา ไปตัดขาค่ะพี่น้อง Cèpes ค่ะ นี่ค่ะ ไป ยืน ดอกหนึ่งค่ะทุกคน แต่เห็นดอกส้มอยู่ อยู่ข้างหลัง วราพร โอ้ย พี่น้องค่ะ วราพรบ่อยากเชื่อสายตาเจ้าของ ดอกเห็ดดอกนั้นใหญ่แฮงอีหลีพี่น้อง ป๊าด ดอกแรกที่วราพรเจอปีนี้ นี่ค่ะ มีสองดอก นี่ แสงไม่พอ นี่ค่ะ ขออนุญาตแคปชั่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห เห็ดสองดอกนี้ใหญ่มาก คือแบบมองมาไกลมันเป็นสายพันธุ์ไอ้เห็ดดำอะพี่น้องค่ะ เนี่ย สายพันธุ์หมวกดำก็คือครึ่งต่อครึ่งนั่นแหละ ทีเนี้ยตัดขามันดู โอ้ย อันนี้มันมักจะเน่าเห็นบ่เนี่ย เดี๋ยวเราไปแทะออกทีหลังก็ได้ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ใส่กระตา ใส่ตะกร้า ฮับ ค่ะ แหม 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 มาอยู่ได้ โกโดอยู่ <laughs> ไป นี่ นี่ค่ะ ไป เห็ดผึ้งหวานเก็บได้ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยววราพรก็จะตัดขาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ จักหน่อยค่ะ เห็ดกะดอกงามอยู่พี่น้อง จะได้เอาดินออกจักหน่อยเนาะ เมื่อกี้เก็บเห็ดบ่ได้ตัดขาเลย เก็บใส่ เก็บใส่ <laughs> ค่ะ อันนี้ก็โดนแมงกินแล้ว ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวนี้เราไปลอกทีหลัง นี่ก็เป็นเห็ดไอ้นั่นค่ะ นั่นแหละจ้ะพี่น้องค่ะ ก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้ ก็เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ คลิปมันจะยาวไป อะไรจ้ะ อ้าว ยังนี่หมวกส้มค่ะ ผู้ใดเพิ่งจะเข้ามาก็กดติดตามไว้เด้อพี่น้อง จะได้บ่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ โอ้ ดอกนี้งามค่ะพี่น้องค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของวราพรจ้ะ จ้ะ ก็พอได้อยู่มื้อนี้เนาะ ขนาดมาสวยแล้วเด้นี่ <laughs> ขับรถกว่าจะมาถึงป่าทุกคนค่ะ ปกติขับรถแค่ 45 นาที มื้อนี้ขับมาตั้งชั่วโมงครึ่ง มาฮอด 11 โมงกว่าแล้ว คนเขาออกป่ากันหมดแล้ว ฝรั่งออกป่าจนหิ้วกะต่าเห็ดจนล้นออกป่าแล้วพี่น้อง วราพรหัวก็จะเข้ามา นั่นแหละจ้า โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าว เหลือ เอ้า เหลืออยู่ตัวนี้ เดี๋ยว ก็จะให้ทุกคนดู นี่ค่ะ งามแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ป่า